นายแพทย์ไพโรจน์ เครือกาญจนา รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถี ขอแนะนำวิธีการบริหารปอดสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยลดอันตรายและภาวะแทรกซ้อนจากการทำลายปอดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งการบริหารปอดนั้นควรเริ่มตั้งแต่วันที่ทราบผลว่าตนเองนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ ก็จะสามารถช่วยลดการทำลายปอดได้ดีขึ้นเท่านั้น โดยผู้ป่วยควรฝึกบริหารปอดอย่างต่อเนื่องในทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง ตามวิธีการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ฝึกหายใจในท่านั่ง โดยการสูดหายใจเข้าให้ลึกที่สุด แล้วปล่อยออก สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นไอสองครั้ง สอง ฝึกหายใจในท่านอนคว่ำ ขยับหมอนมาไว้ตำแหน่งหน้าอก แล้วนอนคว่ำหน้า หลังจากนั้นก้มหน้าและสูดหายใจเข้าให้ลึกที่สุด แล้วปล่อยออก สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นไอสองครั้ง สาม ฝึกหายใจในท่านอนตะแคง พลิกตัวนอนตะแคงข้าง ยืดตัวตรง และสูดหายใจเข้าให้ลึกที่สุด แล้วปล่อยออก สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นไอสองครั้ง จากนั้นพลิกตัวนอนตะแคงอีกด้านหนึ่ง และสูดหายใจเข้าให้ลึกที่สุด แล้วปล่อยออก สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นไอสองครั้ง เมื่อทำครบทุกท่าแล้วให้วนกลับมาทำซ้ำติดต่อกัน ครั้งละ สองถึงสาม ชุด ทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง โดยในช่วงวันแรกๆของการฝึกหายใจเข้า ขอให้สูดลมเข้าปอดให้ลึกเท่าที่พอจะทำได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะหายใจเข้าได้ไม่มากในช่วง สองถึงสาม วันแรก การทำไปเรื่อยๆ จะทำให้ปอดค่อยๆเกิดการฟื้นตัวและขยายขึ้น ถ้ามีเสมหะออกมา ขอให้บ้วนทิ้งลงในถังขยะหรืออ่างล้างหน้า โดยขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยไม่แพร่เชื้อ การปฏิบัติตัวที่ถูกต้องและการรักษาที่เหมาะสม จะช่วยลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ทำให้คุณปลอดภัยได้เป็นอย่างดี